สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูปูอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนหน้าที่ 19 กันค่ะ
เรามาดูคำสั่งหน้าที่ 19 กันก่อนนะคะคำสั่งหน้าที่ 19 เขาบอกว่า บวกจำนวนและเขียนคำตอบให้ถูกต้อง แล้วระบายสีภาพตามที่กำหนดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ หน้านี้ก็ยังอยู่ในการบวกเลข แล้วก็มีการทดเหมือนเดิมนะคะ แต่เราจะบวกเลขโดยการทดทั้งสองหลักนะคะ วันนี้แต่ก่อนที่เราจะไปทำกันนะคะ เรามาดูตรงนี้กันก่อนนะคะ เด็กๆดูหลอดสีนะคะเขากำหนดมาให้สอโอมอสมไม้โทส้มใช่ไหมคะ ต่อไปดอแองอแดง ขอเอียวอเขียว หอลอเอืองอเหลือง ฟออาฟาไม้โทฟ้า นี่คือหลอดสีนะคะ แล้วทำอย่างไรล่ะคราวนี้ เด็กๆดูนะคะ หลอดที่1ก็สีส้ม สีส้มเมื่อเด็กๆบวกตัวเลขทั้งหมดแล้วนะคะ ได้จำนวน 50 ที่มีเลข 5 อยู่ข้างหน้านะคะ 50 ถึง 59 เด็กๆต้องระบายสีด้วยสีส้มนะคะ เด็กๆจับหลอดสีขึ้นมาค่ะ จับสีขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วเด็กๆระบายสีหลอดสีนะคะ หลอดที่1ก็คือสีส้ม เด็กๆระบายก่อนนะคะ ต่อไปดอแองอแดงก็จำนวนที่ได้ 60 ถึง 69 นะคะ ให้เด็กๆระบายด้วยสีแดง ถ้าคำตอบได้ 60 ถึง 69 ก็ต้องเป็นสีแดง เพราะฉะนั้นหน้านี้เด็กๆต้องระบายสีนะคะ ต่อไป ขอเอียวอเขียว หลอดที่3ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เด็กๆก็ระบายสีค่ะ ขอเอียวอเขียว ก็จะได้จำนวน 70 ถึง 79 ต่อไปหลอดที่4นะคะ ก็คือสีเหลือง เด็กๆก็ระบายสีเหลืองนะคะ ต่อไป หลอดสุดท้ายก็คือสีฟ้า สีฟ้านี่คือจำนวน 90 ถึง 99 นะคะ 8 สีเหลืองก็จะ 80 ถึง 89 นะคะ เมื่อเด็กๆระบายหลอดสีเสร็จแล้วนะคะ คราวนี้เราก็มาบวกเลขกันค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ที่คุณครูสอนเหมือนคลิปที่ผ่านมาเลยนะคะ ก็คือจับคู่หลักหน่วยก่อนนะคะ เด็กๆจับคู่หลักหน่วยก่อนนะคะ 8 กับ 5 เห็นไหมคะ ระหว่าง 8 กับ 5 เด็กๆว่าตัวเลขไหนมีค่ามากคะ ก็คือ 8 เอา 8 ไปไว้ในใจเด็กๆยกมือขึ้นมา 5 นิ้วนะคะ 8 แล้ว 9 10 11 12 13 13 มี 1 กับ 3 อ้าว 13 จับหลักหน่วยก็คือ 3 หลัก 10 ก็คือ 1 เอาไปไว้ข้างบนแล้วก็ใส่วงกลมด้วยนะคะ ต่อไปเรามาบวกด้านหน้าหลัก 10 กันค่ะ ระหว่าง 4 บวก 1 เอา 4 ไว้ในใจค่ะ ยกมือมา 1 นะคะ 4 แล้ว 5 5 แล้วอย่าลืมตัวทดด้านบนนะคะ อีก 1 แต้ม 5 แล้วเท่าไหร่คะ นับต่อ 1 แต้มก็คือ 6 นะคะ ข้อนี้คำตอบจะได้ 63 อ้าว เด็กๆมาดูกันนะคะว่า 63 สมมุติว่าคำตอบได้ 63 เด็กๆไปดูหลอดสีค่ะ คำตอบที่ขึ้นต้นด้วยหลัก 10 เป็น 6 นะคะ หลัก 10 เป็น 6 ก็จะสีอะไรคะ สีแดง เพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็จะต้องระบายสีแดง แต่เวลาเด็กๆระบายสีเด็กๆอย่าระบายทับคำตอบนะคะ เพราะเดี๋ยวคุณครูจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระบายแค่ขอบด้านนอกนี้นะคะ อ้าวข้อต่อไปคุณครูจะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ โจทย์ข้อต่อไปก็คือ 29 บวกด้วย 29 ข้อนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำเองนะคะ คุณครูจะมายกตัวอย่างข้อนี้นะคะ29 บวกด้วย 29 เด็กๆจับคู่ก่อนนะคะ หลักหน่วย ก็คือ 9 กับ 9 เอา 9 ไว้ในใจ 1 ตัวนะคะ แล้วเด็กๆยกมือขึ้นมา 9 นิ้วนะคะ ยกขึ้นมา 9 นิ้ว 9 แล้ว 10 11 12 13 14 15 16 17 18 เพราะฉะนั้นคำตอบจะได้ 18 เด็กๆก็เขียน 18 นะคะ ได้ 18 แล้วต่อไปเด็กๆจับแยกนะคะ เอา 8 หลักหน่วยก็มาใส่หลักหน่วย หลัก 10 เอาไว้ด้านบนนะคะ ต่อไป2บวก2เอา 2 ไว้ในใจ 1 ตัวค่ะ แล้วก็ยกมือขึ้นมา 2 2 แล้ว 3 4 แต่เด็กๆอย่าลืมตัวทดด้านบนนะคะ 4 แล้วยกมือขึ้นมาอีก 1 นิ้วค่ะ นับต่ออีก 1 แต้ม 4 แล้วเท่าไหร่คะ 4 แล้ว 5 เพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้ก็จะได้ 58 อ้าวเด็กๆดูนะคะ เห็นไหมขึ้นคำตอบจะได้ 58 ขึ้นต้นด้วยเลข 5 เด็กๆไปสังเกตสิคะ หลอดสีที่ขึ้นต้นด้วยเลข 5 จะเป็นสีอะไรเอ่ย ก็คือสีส้ม เพราะฉะนั้นนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นสีส้ม แล้ว2ข้อนี้จะเป็นสีส้มหรือเปล่า เด็กๆมาดูกันนะคะ เด็กๆก็จับคู่เหมือนเดิมค่ะ 6 กับ 8 เอา 8 ไว้ในใจ แล้วเด็กๆยกมือขึ้นมา 6 นิ้วนะคะ อ้าว 8 แล้ว 9 10 11 12 13 14 14 มี 1 กับ 4 เด็กๆก็แยกก่อนนะคะ ใครที่เก่งแล้วก็สามารถเขียนได้เลยนะคะ ต่อไปตัวทดอย่าลืมวงกลมนะคะ3บวก1เอา 3 ไว้ในใจยกมือขึ้นมา 1 ค่ะ 3 แล้ว 4 ใช่ไหมคะ ต่อไปตัวทดนับต่ออีก1แต้มค่ะ 4 แล้ว 5 คำตอบก็ยังอยู่ 54 นะคะ ขึ้นต้นด้วยเลข 5 ต่อไปข้อต่อไป 32 บวกด้วย 18 เอา 8 ไว้ในใจ ยกมือขึ้นมา 2 8 แล้ว 9 10 10 มี 1 กับ 0 ใช่ไหมคะ เอา 0 หลักหน่วย ตัวทดคือ 1 ต่อไป 3 บวก 1 เอา 3 ไว้ในใจยกมือขึ้นมา 1 3 แล้ว 4 นับต่ออีก 1 แต้มค่ะ 4 แล้วเท่าไหร่คะ 5 เพราะฉะนั้นคำตอบจะได้ 50 เห็นไหมคะ ขึ้นต้นด้วย 5 เพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็จะเป็นสีส้ม เด็กๆก็ระบายสีส้มนะคะ ส่วนในข้อที่เหลือคุณครูจะให้เด็กๆทำเอง เมื่อเด็กๆระบายสีให้สวยด้วยนะคะ เด็กๆเขียนชื่อชั้นของตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูปูก็ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ